นะ มาต่อกันเลยครับผม กับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนานี่ ลุ้นสนุกสนุกนะครับบันเทิงกันเพราะว่า หลังๆเนี่ยพอมาก็มาจังๆเลยยังไงก็ตามแต่คำเตือนก็ตามนี้เลยให้รับชมเพื่อความบันเทิงการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะตัวเลขทั้งหมดก็เป็นการวิเคราะห์และก็ลงความคิดเห็นในส่วนบุคคล นะครับ นี่วันที่ห้า นะครับแต่คลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันในวันที่แปดวันนี้ มาดูผลของวันที่ห้ากันวันศุกร์ สองเจ็ดหก แปดศูนย์สี่ดูเลขดับครับเลขดับหลักพันหลักร้อยสิบหลักหน่วยหลักพันดับสองตัวยกเว้นเออหลักร้อยดับสามตัวนอกนั้นดับสองตัวหลักพัน ดับหนึ่งกับสองออกเลขหกอยู่สองตัวหลักร้อยเจ็ดแปดเก้า หลุดหนึ่งตัวหลักสิบศูนย์กับหนึ่งหลุดหนึ่งตัว หลักหน่วยสี่กับเจ็ดโอ้โหอะไรครับเนี่ย เป็นไปได้ ก็ยังว่าที่จริงมันน่าจะมาเบิ้ลนะถ้าผมเดา อืม <coughs> แล้วมันก็มานี่ครับ เต็มเต็มเลย หกแปดเสียดายผมก็คิดไปเด่นเก้ากับห้าเนาะที่จริงมันอยู่นี่ครับ หกแปดมันอยู่ตัวรองเห็นไหมผมพยายามประกบอยู่ตลอดนี่นี่หกแปด อืมมา ดูของวันนี้กันนะครับวันที่แปดนะ เลขดับ อืม นี่คือเลขดับนะครับ โอ้เก้าแปดเก้านี่ดับเยอะเลย จากนั้นแปดเก้าถ้ามาก็น่าจะเป็นตัวนี้เนาะแต่ก็ไม่แน่ครับ รอดูรอดู อืม อ่า หกเจ็ด หกสองห้าหก สองห้าห้าสองเนี่ย ห้าแปดห้าเจ็ด <coughs> นี่ หามในที่นี้ ผมไม่ได้กลัวอะไรนะ ผมกลัวมันจะหามหลักที่ อ่า เนี่ยผมกลัวมันจะหามแบบ แบบไงอ่ะ แบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย หรือไม่ก็เป็นเงี้ย อย่างเงี้ย นะครับ เออ ถ้ามันหามหลักร้อยกับหลักหน่วยพอว่า ถ้าไปหามหลักพัน อ่า กับหลักหน่วยเนี่ย หนักนะครับ หลักพันร้อยสิบหน่วย สี่หลักสุดท้าย น่าจะมีตัวเลขแค่สามตัวสำหรับสี่หลักสุดท้าย จะเป็นเหมือนที่ผมว่าหรือไม่นะ หรือไม่นะครับ ผมก็ไม่ ไม่รับรองนะ ไม่การันตีว่าจะ จะมาตามที่ได้ พูดไปหรือเปล่า เนาะนะครับ <coughs> ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ ขอให้โชคดีนะครับ เดี๋ยวในส่วนของ อ่ารางวัลที่หนึ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ แล้วก็เลขท้ายสองตัวหรือเรียกว่าสองตัวล่างไงก็ชมกันอีกที ทางช่องสัตมาบริหารเกิด สวัสดีครับ